ชลบุรีครับผมจะเจอกับประจวบ หลังกูคือบิวอารมณ์กันมันมากแล้วก็สนุกมากๆสวัสดีทุกคนครับผมต้องอยู่กับรายการโดดเรียนมาดูบอลนะผมวันนี้ครับก็จะมา ในสนามที่เรียกว่า ผมก็ยังไม่เคยมาผมก็คือสนามชลบุรีครับผมวันนี้ก็จะเป็น แมตช์บิ๊กแมตช์หนีตกชั้นนะระหว่างชลบุรีครับผมจะเจอกับประจวบนะผมก็นัดนี้ เป็นนัดที่สำคัญนะผมว่า ใครชนะก็โอกาสรอดสูงนะ แล้วยิ่งผมบอกว่านัดนี้เป็นนัดสำคัญต่อทีมตกชั้นด้วยนะเพราะว่านัดนี้จะเป็นตัวแปรผมที่จะมีทีมตกชั้นแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งทีมนะผมแต่ก็ ไม่รู้ผมว่าจะเป็นทีมไหนนะผมเอาว่าถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องด้วยก็ดีมากๆเลยนะครับ
เอาจริงๆเลยเนี่ยเหตุผลที่ผมอยากมาดูนัดนี้นะมีอยู่3ข้อด้วยกันนะผมข้อแรกนะก็ สนามชลบุรีเนี่ยเป็นสนามที่ผมยังไม่เคยมาดูเลยนะส่วนตัวเนี่ยก็อยากลองไปสนามใหม่ๆบ้างนะผมอยากรู้ว่าบรรยากาศหรือว่ากองเชียร์ของแต่ละทีมเขามันเป็นยังไงกันบ้างนะ ข้อ2ครับเป็นนัดสำคัญมากนะต่อกลุ่มหนีตกชั้นอย่างที่ผมพูดไปเลยตั้งแต่ต้นคลิปครับผมว่า นัดนี้เนี่ยมีผลมากๆต่อกลุ่มทีมหนีตายนะเพราะว่าแต้มของทุกทีมมันยังเกาะกลุ่มกันไม่ค่อยห่างกันมาก เพราะฉะนั้นนะครับจบนัดนี้อาจจะมีทีมที่ต้องตกชั้นเลยก็ได้นะผม แล้วก็ข้อ3ของผมก็ โค้ชเตี้ยเนี่ยจะมาเยือนถิ่นเก่านะก็คือโค้ชเตี้ยเนี่ยไปคุมชลบุรีมาก่อนแล้วก็ผูกพันกับชลบุรีมากๆผมแต่วันนี้ จะต้องกลับมาอีกครั้งในฐานะคู่แข่งผมแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะต้องส่งชลบุรีตกชั้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์ของชลบุรีก็ ไม่ดีเอาซะเลยผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศก่อนเกมกันก่อนนะผม
อันนี้ก็คือบรรยากาศผมของสนามชลบุรีผมก็วันนี้ เป็นแมตช์ที่ชลบุรีจะเจอกับประจวบนะครับก็นี่คือบรรยากาศก่อนเกมประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้นะผมก็มีบูธอะไรมาตั้งเยอะละ แล้วก็เนอะครับก็คือพวกสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเดินเล่นดูผมว่ามันจะมีอะไรบ้างนะ นี่คือช็อปนะผมของทีมชลบุรีนะครับก็ จะมีเรียกว่า gadget แล้วก็ของมากมายเลยผมนี่ครับอย่างเช่นผ้าพันคอผม แล้วก็มีนะครับมีเสื้อมีนะครับแล้วก็ มีเสื้อของฤดูกาลก่อนๆนะอย่างเช่น อันนี้เป็นเสื้อซ้อมนะครับ นี่ครับเสื้อซ้อม มีธงครับแล้วก็มีนี่ครับแล้วก็เสื้อฤดูกาลใหม่ก็มีนะซึ่งหางบัตรเนี่ยมันจะลด200 บาทนะผมก็
อันนี้เป็นเสื้อซ้อมนะส่วนโซนนั้นก็จะเป็นเสื้อทั้งหมดผมก็มีทั้งเสื้อเหย้าเสื้อเยือนนะครับ ก็เรียกว่าช็อปที่นี่ก็ เป็นช็อปที่ไม่ได้ใหญ่มากนะผมแต่ว่าของก็ค่อนข้างครบนะ เนี่ยครับมีสนับโครงมีสนับแข้ง กางเกงก็มีนะครับผมก็ เรียกว่าของครบครันนะสำหรับช็อปนี้นะอันนี้ก็คือเสื้อเหย้านะผมก็ เรียกว่า เนื้อผ้าค่อนข้างดีส่วนตรงนี้ผมก็คือเสื้อเยือนทั้งหมดนะ นี่ อันนี้ก็เสื้อเยือน เสื้อเยือน อีกตัวหนึ่งก็สีนี้นะผมสีแดงนะก็สำหรับราคาอยู่ที่ ตัวนี้อยู่ที่ 1,200 นะครับผมก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
สกอร์ที่คาดวันนี้นะก็คิดว่า วันนี้ผมชลบุรีเล่นในบ้านต้องการแต้มเพื่อหนีตกชั้นนะก็เรียกว่าผมก็คิดว่าน่าจะจบด้วยผลเสมอนะเพราะผมว่าทีมตกชั้นมันกินกันไม่ลงอ่ะ น่าจะจบด้วยผลเสมอสกอร์สัก 1-1 แล้วกัน ผมว่าคู่นี้น่าจะยิงผมแต่น่าจะยิงกันน้อยนะก็ 1-1 ครับเจ้ากันไปผมสำหรับสกอร์ที่คาดไว้นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตรงตามที่ผมคาดไว้หรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในสนามแล้วนะก็ สนามก็ถือว่าที่ผมเห็นในถ่ายทอดสดเนี่ยว่ามันจะใหญ่นะจริงผมมาดูแล้วค่อนข้างเล็กนะก็ ตอนแรกที่ผมคิดว่ามีลู่วิ่งมันน่าจะแบบ ห่างไกลจากสนามแต่จริงๆก็ไม่ใช่เลยนะคือมันรู้สึกเหมือนเรามีส่วนร่วมกับสนามมากนะก็คือมันใกล้กับสนามมากนะผมเอาวันนี้เรื่องแรกก่อนนะสนามนะผมให้8 เต็ม 10นะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม เริ่มตะโกนเชียร์ผมว่าชลบุรีแล้วผมก็ วันนี้ชลบุรีต้องการแต้มเท่านั้นนะเพื่อที่จะรอดตกชั้นนะถ้าไม่ได้แต้มผมโอกาสรอดก็ยากนะครับ วันนี้ผมก็โค้ชเตี้ยจะมาดวลหินเก่าด้วยผมเนี่ยครับโค้ชเตี้ยนะผมก็ วันนี้ไม่รู้ว่าโค้ชเตี้ยจะมาส่งชลบุรีให้ตกชั้นหรือเปล่านะ เราต้องมารอดูกันครับ หลังโกคือเชียร์กัน นี่คือยังไม่เริ่มแข่งนะแต่หลังโกคือบิวอารมณ์กันมันมากแล้วก็สนุกมากๆผมสำหรับโซนหลังโกนะก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะผม เดี๋ยวชุดนี้น่ากลัวชุดนี้น่ากลัวเฮ้ย เออ เดโต้โคตรผิว เย้ง ชุดโอ้ย เอาแล้วครับจานขอไปดู VRN แสดงว่า ใบแดง ถ้าโดนใบแดงตั้งแต่ ไม่จบครึ่งแรกบอกเลยว่าอยู่ยากแน่ เอาครับจานดูเสร็จแล้วยังไง โอ้ย ไม่มีอะไรรอดตัวไป โอ้ย ปัดออกไป จบครึ่งแรกไปผมชลบุรีก็ยังเสมอกับประจวบ 0-0 นะผมก็ เรียกว่าโอกาสการทำเกมรุกเนี่ยก็ค่อนข้าง ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันทั้งคู่ชลบุรีเนี่ยจะยิงอย่างเดียวนะส่วนประจวบก็คือรับแล้วรอจังหวะที่ชลบุรีพลาดก็คือรอโต้นั่นเองผมแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ทั้งสองฝั่งก็มาดูกันว่า ครึ่งหลังจะมีประตูเกิดขึ้นไหมหรือว่าจะเจ้าจืด0-0นะครับมาดูกัน
ประจวบ FC ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลข3ชาติชายแสงดาวออก
ยิงโอ้ย ติดเซฟติดเซฟทีเดียว ไปไปยิงยิงยิงโอ้ย ครึ่งหลังเกมเริ่มมาสนุกแล้วเริ่มมีจังหวะได้บุกได้อะไรบ้างแล้วนะครับผมต่างจากครึ่งแรกเยอะมากมาก 1-0ครับ โอ้โหแล้วดีใจกันหมดอ่ะเพราะมันเป็นประตูปลดล็อกจริงๆนะตอนนี้ทั้งสนามคือคึกคักกันมากนะครับ ชลบุรี ชลบุรี ชลบุรีหลังจากชลบุรีได้ประตู 1-0 นะบอกเลยว่าตอนนี้บรรยากาศในสนามคือคึกคักมากนะครับก็ เรียกว่าอาจจะเก็บชัยชนะเพราะประตูนี้ประตูเดียวเลยก็ได้นะ โอ้ เอ้ย จะโทษเอ้ยเหลืองด้วย ดีมากโค้ชเตี้ยดีมาก โอ้โค้ชเตี้ย ไม่ไหวแล้วโค้ชเตี้ย แกส่ายหน้าแล้วตอนนี้ เอ้ย เอ้ยชลบุรี โอ้ถ้าได้2-0นี่ผมบอกเลยว่าประจวบกลับมายากแน่ๆเอาล่ะจานขอไปดู VR ผมว่าจะได้จุดโทษจริงๆไหมนะยังไงเอ่ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย โอ้โห ป้ายโฆษณาล้มแล้ว เหี้ยนะมึงเหี้ยนะโอ้ย ประจวบโกงความตาย โอ้โหประจวบ โอ้โหมาเอาประตูช่วงทดเจ็บอะ แบบนี้น่าจะจบละ ไม่น่ารอด แบ่งแต้ม 1-1 ครับ จบเกมนะครับ เสมอไป 1-1 นั่นแหละ โอกาสรอดก็น่าจะยากขึ้นนะครับผมก็ตอนนี้นักเตะก็กำลังเดินขอบคุณแฟนบอลรอบสนามนะที่ผมจะถ่ายบรรยากาศให้คนดูนะครับ ผมเชื่อว่านี่จะเป็นภาพที่ทุกคนแบบจดจำนะก็คือโค้ชเตี้ยผมกลับมาขอบคุณนักเตะชลบุรีนะครับ เนี่ยครับโค้ชเตี้ยก็ ใจแกก็ยังนึกถึงชลบุรีอยู่นะครับชาญณรงค์กับโค้ชเตี้ยนะ รักกันมาก นี่ครับ เนี่ยอาจารย์กับลูกศิษย์ก่อนกัน โอ้โหต้องถ่าย ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วก็ถือว่านัดนี้ ของคู่หนีตกชั้นผมบอกเลยว่าบอลหนีตกชั้นก็มันนะมันเข้าบอลลุ้นแชมป์เลยอะแบบ ความสนุกความมันเนี่ยมันได้เลยอะทุกคนถึงแม้ครึ่งแรกมันอาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงแต่ครึ่งหลังบอกว่า มันนะครับ เอาไว้ว่าสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องเด็กหิมมาแล้วก็ดีมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับผมโดยที่วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ 1-1 แล้วกัน 1-1 แล้วกัน